เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาค่ะ ก็มีการเก็บเสื้อผ้าไปบริจาคกันแล้วรอบนึง รอบนี้ค่ะก็เป็นเสื้อผ้าของเด็กทารกของน้องใบไม้ที่พี่ๆเจ๊เจ๊บ่าวๆให้มาตั้งแต่ตอนน้องใบไม้ยังเป็นทารกนะคะ
ไม่
เป็นเสื้อผ้าที่สีสันสดใสเหมือนไหมเสมอ เป็นเสื้อผ้าที่เพิ่งคน ยังไม่ได้ส่งไปบริจาคให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ วันนี้น้องใบไม้ก็จะมาเก็บเสื้อผ้าต่อ เพราะว่าเขามี
อันนี้เสื้อผ้าของบ้าวของเจ๊ทำให้ใบไม้ขออนุญาตนะคะ
หลานชายและเขาก็จะเอาไปให้หลานชายของเขาค่ะ
เนื่องจากว่า ไม่ได้ไซส์เลย จนเกินอายุแล้วนี่น้องใบไม้ขออนุญาตส่งต่อนะคะฮะ ของรู้อันแน่ ใครเนี่ย ใครร้านเหรอ อะไรนะใครนะ เป็นเสื้อผ้าชุดไม่ไม้ทั้งนั้นเลย แต่ว่าตอนน้อยๆใบไม้ใส่ไม่ทันนะคะใบไม้ขอส่งต่อนะคะ ค่อยๆทำใจเย็นๆ นี่ ค่อยๆทำสิ ใจเย็นๆเก่งเก่งเก่ง เอาตังหยิบตังโอเค แม่คุณยังไม่ใช่แม่คุณ แม่คุณยังเดินอยู่นะไม่ใช่
ที่จริงพยายามหากิจกรรมทุกอย่างเพื่อให้น้องใบไม้นะคะหลีกเลี่ยงจากการเล่นโทรศัพท์ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่วายค่ะ นิดนึงก็ขอให้ได้เล่นให้ได้ถูกให้ได้จับนะคะ เราก็ ยอมกันไปนิดนึงค่ะ
Because me รู้อันไหนกูเลย
ไม่ถ่ายรูปกันเลย ไม่ถ่ายรูป
ใช่ไหม
ขอแป๊บเดียวขอแป๊บเดียวค่ะ ไม่จ่ายตังค์ มาเร็วขอแป๊บเดียวไปเร็ว
เก็บเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็แต่งตัวแล้วก็เตรียมขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปกับแม่คุณนะคะ ตอนนี้จะไปส่งเสื้อผ้าให้หลานชายแล้วค่ะ ขึ้นรถเองค่ะ น้องใบไม้ทำได้ค่ะ 1 ปี 11 เดือนน้องใบไม้ขึ้นมอเตอร์ไซค์คล่องมากค่ะ
บ๊ายบาย
ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านป้าปุ๊ค่ะ หลานชายของน้องใบไม้ก็คือหลานชายของป้าปุ๊นี่เองค่ะ เป็นลูกบ่าวเพชรค่ะ มาแล้วบ้านป้าปุ๊ หมาเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะใบไม้เป็นเซียนปราบหมาอยู่แหละ แต่ถึงเวลาเอามาให้หลานชายจริงๆ เจอพ่อของหลานชายก็คือบ่าวเพชร ใบไม้ไม่กล้าเข้ามาเฉยเลย
เอาไปเลย เอาผ้าไปหายป้าเผ็ด เอาผ้าไปหายด้วย เอาถุงไปหายป้าเผ็ดด้วย เฮ้ย เอาไปให้น้อง ไปให้น้องไป
และนี่ก็คือไอ้เต้าน่ารัก ชื่อว่าน้องพอช เป็นลูกของไอ้เพชร เป็นหลานของน้องใบไม้ค่ะ หลับสนิทปุ้มปุ้ยเลย เพิ่งกินนมอิ่มๆ ส่วนนี้ก็คือคุณอาใบไม้ออกมากินถั่วแล้วค่ะ มีไอ้หมานี่คอยขอถั่วไอ้ใบไม้กินด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ไม่ขออะไรมาก เอาเสื้อผ้ามาให้ ขอน้ำใจหนึ่งแก้วเท่านั้นเองแหละ เสร็จภารกิจเช้านี้ไปก่อนนะทุกคน ถ้าดูมาถึงตอนนี้ฝากพี่ๆ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ